สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมายอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ ครูมายจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้ในเรื่อง อักษรกลางและการผันวรรณยุกต์ค่ะ เด็กๆรู้จักอักษรกลางไหมคะ เอ แล้วเจ้าอักษรกลางเนี่ยจะมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะเราจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะไปทำความรู้จักกับอักษรสามหมู่กันก่อนค่ะ ซึ่งอักษรสามหมู่จะประกอบไปด้วย อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้อักษรกลางกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอักษรกลางเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยพยัญชนะอะไรบ้าง สำหรับอักษรกลางจะมีด้วยกันทั้งหมดเก้าตัวค่ะ ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปา และออ่างค่ะ อักษรกลางจะมีด้วยกันทั้งหมดเก้าตัวค่ะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะสามารถจำอักษรกลางได้ทั้งหมดไหมคะ วันนี้นะคะ ครูไม้มีความลับมาบอกเด็กๆด้วยค่ะ ความลับของครูไม้ก็คือ ครูไม้มีเทคนิคในการจำอักษรกลางทั้งเก้าตัวมาบอกเด็กๆค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ถ้าเรามานั่งไล่จำพยัญชนะอักษรกลางทีละตัวเนี่ย เราอาจจะจำได้ไม่ทั้งหมดค่ะ ครูไม้ก็เลยมีเทคนิคในการจำอักษรกลางมาบอกเด็กๆค่ะ เทคนิคก็คือเราจะจำเป็นข้อความสั้นๆว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ทีนี้เด็กๆลองสังเกตนะคะ พยัญชนะต้นของแต่ละคำจะเป็นพยัญชนะต้นตัวเดียวกันกับอักษรกลางค่ะ ซึ่งคำว่าไก่ก็คือพยัญชนะกอไก่ คำว่าจิกก็คือจอจาน คำว่าเด็ก ดอชฎา คำว่าตาย ตอปะตัก คำว่าเด็ก ดอเด็ก คำว่าตาย ตอเต่า คำว่าบน บอใบไม้ คำว่าปาก ปอปา และคำว่าโอ่ง ออ่างค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยว่าคำว่าเด็กตายตรงนี้นะคะ ทำไมครูมายถึงใส่ดอชฎาเป็นพยัญชนะต้นที่คำว่าเด็ก แล้วทำไมครูมายถึงใส่ตอประตักเป็นพยัญชนะต้นที่คำว่าตาย เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำว่าเด็กที่มีดอชฎาเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ดอชฎาจะออกเสียงเหมือนกับดอเด็กค่ะ ดอชฎาจะออกเสียงเหมือนกับดอเด็ก ครูมายก็เลยแทนดอชฎาลงไปที่คำว่าเด็กค่ะ ส่วนคำว่าตายที่มีตอประตักเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ตอประตักจะออกเสียงเหมือนตอเต่า ตอประตักจะออกเสียงเหมือนตอเต่า ครูมายก็เลยใส่ตอประตักลงไปเป็นพยัญชนะต้นที่คำว่าตายค่ะ และที่ครูมายแทนดอชฎาไปที่คำว่าเด็ก แล้วก็แทนตอประตักไปที่คำว่าตายเนี่ย เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการจดจำอักษรกลางค่ะ แต่ถ้าในความถูกต้องนะคะคำว่าเด็กเราจะต้องมีพยัญชนะต้นเป็นดอเด็กค่ะ ส่วนคำว่าตายเราก็จะต้องมีพยัญชนะต้นเป็นตอเต่านั่นเอง ดังนั้นนะคะ เทคนิคในการจำอักษรกลางของเรานะคะ ก็จะได้เป็น ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง และก่อนที่เราจะไปฝึกผันวรรณยุกต์ของคำในอักษรกลางนะคะ เราจะไปทบทวนเรื่องวรรณยุกต์กันก่อนค่ะ วรรณยุกต์นะคะจะมีสี่รูป ห้าเสียงค่ะ เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะว่าสี่รูปห้าเสียงมีอะไรบ้าง อ่า สี่รูปนะคะก็จะมี ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวาค่ะ และห้าเสียงนะคะก็จะประกอบไปด้วย เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ และเพื่อให้เด็กๆเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆลองสังเกตที่เสียงสามัญค่ะ เสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ ส่วนเสียงเอกจะเขียนแทนด้วยรูปไม้เอก เสียงโทเขียนแทนด้วยรูปไม้โท เสียงตรีเขียนแทนด้วยรูปไม้ตรี และเสียงจัตวาเขียนแทนด้วยรูปไม้จัตวาค่ะ สรุปแล้ววรรณยุกต์มีกี่รูปกี่เสียงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ วรรณยุกต์ไทยจะมีสี่รูป ห้าเสียงค่ะ ถัดไปนะคะ เราจะไปฝึกผันวรรณยุกต์จากคำอักษรกลางกันค่ะ สำหรับอักษรกลางนะคะ จะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด ห้า เสียงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผันได้ ห้า เสียงเนี่ยจะเป็นยังไง ให้เด็กๆทุกคนฝึกอ่านแล้วก็ฝึกผันวรรณยุกต์ของคำในอักษรกลางไปพร้อมๆกับครูมายได้เลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตคำนี้ค่ะ ครูมายนะคะจะยกตัวอย่างการผันวรรณยุกต์ของคำว่ากาค่ะ คำว่ากาจะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ดังนี้ กอากา กอากา กาไม้เอกกา กอากา กาไม้โทก้า กออากา กาไม้ตรีกา กออากา กาไม้จัตวากา กา กา ก้า กา กา เสียงของเด็กๆนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเสียงสูงต่ำเลยใช่ไหมคะ เสียงเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามกับเสียงของวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กา กา ก้า กา กา เก่งมากๆเลยค่ะ ซึ่งเสียงวรรณยุกต์เนี่ยนอกจากจะทำให้คำนะคะ เปลี่ยนไปเป็นคำที่มีเสียงสูงเสียงต่ำแล้วนะคะ ยังทำให้ความหมายของคำแต่ละคำเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยค่ะ เด็กๆลองสังเกตที่คำนี้นะคะ คำนี้คือคำว่าปา คำว่าปา เมื่อเราผันวรรณยุกต์นะคะ จะได้ว่า ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า เด็กๆสังเกตไหมคะ เสียงของคำเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปค่ะ แล้วความหมายเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วยค่ะ อย่างเช่นคำว่าปาจะหมายถึงการกว้างออกไปนะคะ เช่นการปาลูกดอก การปาก้อนหินค่ะ ส่วนคำว่าป่านะคะ ก็จะหมายถึงบริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆนั่นเอง คำว่าป้านะคะ หรือคุณป้า ก็จะเป็นพี่สาวของคุณพ่อหรือคุณแม่ของเด็กๆค่ะ ถัดไปนะคะคำว่าป๊า คำว่าป๊านะคะ ก็จะหมายถึงคุณพ่อค่ะ เด็กๆบางคนอาจจะเรียกคุณพ่อนะคะว่าป๊าใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่าป๊าเนี่ยก็หมายถึงคุณพ่อนั่นเอง สุดท้ายนะคะคำว่าป๋า คำว่าป๋านะคะจะหมายถึงผู้ชายที่มีอายุนะคะ แล้วก็จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเลยค่ะ หรือว่าเด็กๆบางคนเนี่ยอาจจะใช้คำว่าป๋าเรียกแทนคุณพ่อนั่นเองค่ะ คำว่าป๋านะคะก็อาจจะเรียกแทนเป็นคุณพ่อก็ได้ค่ะ ถัดไปนะคะเราจะไปฝึกผันวรรณยุกต์ของคำว่าโตกันค่ะ คำว่าโตนะคะจะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ว่า โต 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 อีกครั้งหนึ่งนะคะ โต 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 เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ ถัดไปนะคะเราจะฝึกผันวรรณยุกต์ของคำว่าแบ แบ เราจะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ว่า แบ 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 อีกหนึ่งคำนะคะเด็กๆ เราจะฝึกผันคำว่าจอ คำว่าจอจะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ว่า จอ จอ จ้อ จอ จ๋อ อีกครั้งนะคะ จอ จอ จ้อ จอ จ๋อ เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ อีกหนึ่งคำค่ะ คำนี้คือคำว่าดือ เด็กๆผันวรรณยุกต์ของคำว่าดือให้ครูมายฟังได้ไหมคะ เยี่ยมเลยค่ะ คำว่าดือนะคะ จะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ว่า ดือ ดือ ดื้อ ดื้อ ดือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ดือ ดือ ดื้อ ดื้อ ดือ เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ อีกหนึ่งคำนะคะ คำนี้คำสุดท้ายค่ะ คำว่าอู เด็กๆผันวรรณยุกต์ของคำว่าอูได้ไหมคะ คำว่าอูจะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ว่า อู อู อู้ อู อู อีกหนึ่งครั้งค่ะ อู อู อู้ อู อู โอ้โห เด็กๆเยี่ยมเลยค่ะ และเพื่อให้เด็กๆมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ครูมายก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำเพื่อให้เด็กๆได้ทบทวนความรู้กันด้วยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ครูมายจะมีประโยคมาให้ค่ะ แล้วก็จะมีคำมาให้เด็กๆด้วยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันเลือกคำไปเติมลงในช่องว่างนะคะ เพื่อทำให้ประโยคของเราเป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ค่ะ ประโยคนี้นะคะก็คือ น้ำมีกระจุดจุดจุดใบสีแดงอ่าและสำหรับคำที่ครูมายมีให้เลือกนะคะ ก็จะมีคำว่า เป่า เป่า เป้า เป้า เป๋า เด็กๆคิดว่าเราควรจะนำคำไหนไปเติมดีนะ ถึงจะทำให้ประโยคนี้เป็นประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำคำว่าเป๋าไปเติมค่ะ ดังนั้นนะคะ ประโยคนี้เราก็จะได้ว่า น้ำมีกระเป๋าใบสีแดง เยี่ยมเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ประโยคก็คือ แม่จุดจุดจุดอยู่ในเล้า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าครูมายจะมีคำว่าอะไรมาให้เด็กๆได้เลือกไปเติมบ้าง จะมีคำว่า ไก่ ไก่ ใกล้ ไก่ ไก่ เด็กๆคะ เด็กๆคิดว่าเราควรจะนำคำไหนไปเติมดีคะ ใช่แล้วค่ะ นำคำว่าไก่ไปเติม ประโยคนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า แม่ไก่อยู่ในเล้า อีกหนึ่งประโยคนะคะ เด็กๆประโยคสุดท้ายก็คือ น้องชอบจุดจุดจุดการ์ตูน เอ๊ะ น้องจะชอบอะไรการ์ตูนนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลือกกันค่ะ ตัวเลือกนะคะก็จะมีคำว่า ดู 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 เด็กๆคิดว่าเราควรจะนำคำไหนไปเติมดีคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำคำว่าดูไปเติม ประโยคนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นประโยคว่า น้องชอบดูการ์ตูน เยี่ยมเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเลือกคำมาเติมได้ถูกต้องทั้งหมดไหมคะ โอ้โห เก่งที่สุดเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆจะสามารถสรุปได้ว่า อักษรกลางจะมีทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปา ออ่าง ซึ่งเราจะมีเทคนิคในการจำอักษรกลางว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ซึ่งคำว่าไก่นะคะ ก็คือพยัญชนะกอไก่ค่ะ คำว่าจิกก็คือจอจาน คำว่าเด็กคือดอชฎา คำว่าตายคือตอปะตัก คำว่าเด็กคือดอเด็ก คำว่าตายคือตอเต่า คำว่าบนคือบอใบไม้ คำว่าปากคือปอปา และคำว่าโอ่งคือออ่างค่ะ และอักษรกลางนะคะ จะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดกี่เสียงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ อักษรกลางจะสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด ห้า เสียงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อักษรกลางและการผันวรรณยุกต์ของคำในอักษรกลาง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าวันนี้เด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดที่ครูมายเตรียมไว้ให้ได้ถูกต้องทั้งหมดอย่างแน่นอนค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดภาษาไทยค่ะ เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆสามารถฝึกทำแบบฝึกหัดนี้ไปพร้อมๆกับครูมายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนอักษรกลางค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อักษรกลางจะมีทั้งหมดเก้าตัว เอ๊ะว่าแต่เก้าตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เทคนิคในการจำอักษรกลางของเรานะคะก็คือ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ซึ่งคำว่าไก่นะคะก็คือพยัญชนะกอไก่ คำว่าจิกคือจอจาน คำว่าเด็กคือดอชฎา คำว่าตายคือตอปะตัก คำว่าเด็กคือดอเด็ก คำว่าตายคือตอเต่า คำว่าบนคือบอใบไม้ คำว่าปากคือปอปา และสุดท้ายคำว่าโอ่งก็คือออ่างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ แบบฝึกหัดในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง ถ่ายรูปงานของเด็กๆ ส่งเข้ามาที่ Google Classroom ห้องเรียนของตนเองได้เลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เด็กๆ จะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องอักษรกลาง แล้วก็อย่าลืมไปฝึกผันวรรณยุกต์ของคำในอักษรกลางกันด้วยนะคะ เด็กๆ จะได้ผันวรรณยุกต์ของคำในอักษรกลางได้ถูกต้องด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูมายก็มีบทเรียนมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้ครั้งถัดไปครูมายจะมาให้ความรู้เด็กๆในเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ